นี้เรามาที่ไหนกันคะ
ออสติน ใช่ ออสติน
มาดูอะไรมาดูอะไร
Bluebonnet
โอ้ bluebonnet
So pretty. สวยค่ะ
ว้าว
อากาศจะหนาวหน่อยนะ
อ้าวนั่น
แม่เรียกกินส้มตำ
กลุ่มเพื่อนเราเรียกแล้วส้มตำ
ไหนดูดิ สวยไหม อุ้ยสวย อาถ่ายคนสวยหน่อยเจ้าของร้านน้ำข้าว ถ่าย
โอ้ก็
บ้าน
ทำตามมานี่ นอนตี 4นะคะ แต่ใจรักอยากเที่ยว อ่าฮะ
นอนตี 4เป็นไงล่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลบลูบอนเน็ตนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนก็จะมา
สองคนตายายแพนไปที่สองคนตายายหน่อย
สองคนตายาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะสองคนตายายมาจากฮิวสตันเหมือนกันนะฮะ มาดูบลูบอนเน็ต
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮัลโหล ฝั่งทางนู้นทำส้มตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว Alright. วันนี้มันเป็นวันเสาร์นะครับ วันหยุดคนมา เที่ยวเดินเล่น อันนี้มันเป็นเหมือนกับ state park คนก็จะมา camping ในช่วงเดียวกับการได้ดูดอกไม้ด้วย ดอกไม้บลูบอนเน็ต เป็นดอกไม้ของ รัฐเท็กซัส เรามาดู กลุ่มเพื่อนๆร่วมเดินทางมากับเรานะครับ วันนี้ เขากำลังเตรียมพร้อมที่จะกินอาหารกลางวันแล้ว โอ้โห อากาศเย็นมาก ลมแรง นี่เพื่อนๆกินอะไรกันคะ ส้มตำ
ความรัก
ชวนกินด้วยกัน
ส้มตำฮะ
ว่า
ฝีมือ แอนนาเจ้าเดิม
โอ้อยู่อ่ะ
โอ้ นี่คือ
ไม่ทันใจ
ส้มตำ
กูคงส้มมากกว่า
ข้าวไง เจ๊หิวข้าวไง
อ้าวตดอีกแล้ว
หมูทอด
แม่งอะไรวะ
หิวเลยกู
ไข่ต้มไม่ต้องให้แกนะพี่ถ้าไข่ต้มมา
ดีนะอยู่ใต้ลม
บอมเลยนะ
ดีนะอยู่ใต้ลม
ได้ลุง แปลกแล้วนะ
นิวแลนด์ครับ
โอ้พี่ถ่ายนี่ส้ดๆเลยนะพี่
โอ ย เอาของเล่นมาเล่นถึงนี่เลย
ว่า เราเน้นระยะ เราเน้นไกลเราเน้น
โอ้
พี่นั่นอีกลูกนึง
มากินข้าวกลางวันกันถึง
นี่ถ่ายรูปชุดโอยัง
3 ชั่วโมง ฮะ
ฮะถ่ายออฟฟิศนางยัง
ยังเลย
ดูออฟฟิศนางซะก่อนเน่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 เป็นไงล่ะ
แต่ ปิกนิกนะฮะ
จริงๆหลังบ้านนะ
หลังบ้านเราไม่มีทะเล
ชัด